สวัสดีครับ เช้าวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ขณะนี้เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบหกนาที สถานการณ์ทองคำและสถานการณ์คู่เงินสำหรับวันนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับ สำหรับวันนี้เป็นวันศุกร์ ปลายสัปดาห์แล้วก็ สามสิบเอ็ด ปลายเดือนนะครับ ก็จะเป็น เอ่อ อีกวันหนึ่งที่ต้องจับตามองเรื่องของสถานการณ์กราฟ ทั้งคู่เงินแล้วก็ทั้งทองคำด้วยนะครับ เมื่อวานนะครับทองคำมีการยกตัวขึ้นไป นะฮะทะลุ สองเจ็ดเจ็ดหก ที่เราคาดการไว้นะครับ แล้วก็วิ่งไปถึง สองเจ็ดเก้าศูนย์ ตอนนี้อยู่ในกรอบ แนวต้านสำคัญนะครับ อยู่ที่ สองเจ็ดเก้าศูนย์ สองเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้า ในโซนนี้นะครับ แนวโน้มทิศทางที่ทำให้ทองคำมีการยกตัวขึ้น เนื่องจากแนวโน้มของทางเฟดเองนะครับ แล้วก็ทาง ธนาคารกลางของยุโรปเมื่อวานนี้ คุณลากาศก็ได้มาแถลงการเรื่องของ นะครับ มีแนวโน้มที่จะลดอัตราดอกเบี้ยนะครับ คือส่งผลทำให้ สกุลเงิน อี ยู อาร์ มีการอ่อนค่านะครับ รวมไปถึงการกระทบของทองคำด้วย ซึ่งเมื่อคืนก็มีการประกาศ เอ่อ จี ดี พี ของทั้ง เอ่อ ยู เอส ดอลลาร์นะครับ ไตรมาสที่สี่ ส่งผลทำให้นะครับ ดอลลาร์มีการอ่อนค่า เมื่อดอลลาร์อ่อนค่านะครับ เอ่อ เอ็กซ์ เอ ยู ยู เอส ดี เมื่อดอลลาร์นะครับอ่อนค่าจากสถานการณ์ต่างๆ ที่ทำให้นะครับนักลงทุนทั่วโลกเนี่ยไม่ ไม่ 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 ไม่เกิดความเชื่อมั่นของดอลลาร์ เขาก็จะโยกเงินมาซื้อทองคำนะครับ เก็บไว้เพื่อเป็นทรัพย์สินปลอดภัย เพราะฉะนั้นทุกๆครั้งที่มีวิกฤต สถานการณ์ดอลลาร์มีการไม่มีความน่าเชื่อถือหรือขาดความเชื่อมั่นก็จะทำให้ทองคำมีการยกตัวขึ้น แล้วเมื่อวานก็ยกตัวขึ้นไป all time high ในโซน ในโซน บนนะครับ ก็คือ สอง เจ็ดเก้าเก้า สองเจ็ดแปดศูนย์ เลยทีเดียว นะฮะ พอทะลุขึ้นไปจาก breakout สองเจ็ดเจ็ดหก ขึ้นไปก็ขึ้นเป็นแท่ง สีเขียวแท่งใหญ่ขึ้นไปเลย นะฮะ สำหรับแนวโน้ม support ของ เส้น pivot นะฮะ วันนี้ก็จะมีการส่งราคาอยู่ที่ เหนือราคา pivot ก็ ระวัดระวังนะครับ สำหรับ ขาขึ้นนะครับ ก็คือมีการมีแนวโน้มของแรงขาบายหรือแรงขาขึ้นเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงทีเดียว แต่กราฟนะครับถึงแม้ว่าเขาจะยกตัวขึ้นไปเขาก็มีโอกาสย่อตัวนะนะครับมีโอกาสย่อตัวซึ่งแรงในการย่อตัวลงมา ในโซนนี้ เห็นไหม สองเจ็ดเจ็ดหก สองเจ็ดหกแปดเนี่ยก็ยังเป็นแนวรับ ที่สามารถที่จะย่อมารับในโซนนี้ได้นะครับต้องรอให้ย่อมารับโซนนี้ก่อนนะครับ ก็มีโอกาสที่จะ ออกออเดอร์ buy ได้นะครับออกออเดอร์ buy ในโซนนี้ครับถ้ามีโอกาสย่อลงมาที่ราคานี้แต่ถ้าขึ้นไปนะครับเส้น pivot บอกว่าวันนี้ มีโอกาส ที่จะวิ่งขึ้นไปได้ถึง resistance สาม ก็คือ สองแปด สองสาม สองแปดสองสาม กันเลยทีเดียวนะครับก่อนที่จะขึ้นไป สองพันเก้าร้อย ในขณะที่ ซี เอส เอ็ม นะครับ ซี เอส เอ็ม ก็คือ ยู เอส ดี กับ เอ็กซ์ เอ ยู เนี่ยเช้านี้ก็เป็นตลาด ฝั่งเอเชียนะครับสองตัวนี้ก็ยังพักตัวอยู่ไซด์เวย์เพราะนั้นเนี่ยกรอบมีการยกหนุน โลยกตัวขึ้นไปนะครับทำไฮใหม่ที่สูงกว่าไฮเดิมเมื่อมีไฮใหม่ที่สูงกว่าไฮเดิมถ้าเราไปดูแนวรับแนวต้านย้อนหลัง นะครับก็จะต้องวิเคราะห์ กราฟย้อนหลังว่ามีแนวรับแนวต้านตรงไหนแต่ถ้าไม่มีนะครับ ดูดี pivot ก็คือเส้น pivot เส้นค่าเฉลี่ยเนี่ยเขาจะ generate แนวรับแนวต้านให้นะครับจาก โมเมนตัมของเมื่อวานนะครับ generate ขึ้นมาในแต่ละวันนะฮะ ก็ ก็ระบุถึง นะครับว่า resistance วันนี้เนี่ยสองแปดสองสามนะครับในกรอบใหญ่ส่วนกรอบข้างล่างนะครับสองเจ็ดสี่สองกรอบข้างล่างนะ นะครับกรอบข้างล่างสองเจ็ดสี่สองแต่ก่อนที่มันจะลงมาถึงขนาดนี้ได้มันก็ต้องผ่านโซนนี้ก่อนนะครับ ซึ่งเป็นโซนที่ ที่ทิ้งไว้แล้วก็มีการสร้าง เอฟ วี จี ใหม่นะครับสร้าง Fair Value Gap ขึ้นมาใหม่ ใน Time Frame สี่ ชั่วโมงก็มีโอกาสลงมาเทสได้นะครับเพราะว่าก่อนที่มันจะขึ้นไปเขาไม่ทิ้งอะไรไว้ให้เราเลย ทิ้งราคาไว้โซนนี้เป็นโซนที่สำคัญเหมือนกัน สรุปสถานการณ์ แรงบายยังเป็นแรงหลักยังเป็นเทรนขาขึ้นที่ได้เปรียบ นะครับแต่กราฟมีโอกาสย่อไหมมีโอกาสย่อนะครับมีโอกาสย่อย่อมาถึงไหนก็ต้องมาทดสอบราคา เจ็ดหกกับหกแปดตรงนี้ก่อน ส่วนวันนี้มีอะไรบ้างนะครับวันนี้สิ่งที่จะทำให้ ดอลลาร์มีโอกาสย่อตัวลงมาได้ไหมสำหรับใครที่ยังติด sell อยู่ วันนี้สองทุ่มครึ่งครับมีการประกาศ ดัชนีราคาผู้บริโภคส่วนบุคคลนะครับหรือ Core พี ซี อี ตัวนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ Core พี ซี อี ไปวิเคราะห์ย้อนหลังกันนะครับว่า Core พี ซี อี เนี่ยจะมีอิทธิพลด้านไหนกับกราฟทองคำเราไปประเมินคร่าวๆนะครับว่า ถ้า ถ้าตัวเลขที่ประกาศออกมานะครับ ล่าสุดเนี่ยวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมนะครับ ตัวเลขครั้งก่อน ตัวเลขครั้งก่อน ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ตัวเลขคาดการณ์ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นี่คือคาดการณ์นะครับ เป็นการ เป็นการประเมินนะครับ คาดการณ์ตัวเลขออกมา แต่ค่าจริงเป็นไงครับ ค่าจริงลดลง เพราะฉะนั้นเมื่อค่าลดลงจากครั้งก่อน กราฟจะออกมาเป็นลักษณะไหน วันที่ ยี่สิบ ธันวาคม เดี๋ยวเราไปดูกราฟย้อนหลังกันนะ สมมติว่าเราเปิดกราฟไป แล้วก็ย้อนหลังไปเมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม ยี่สิบ ธันวาคม น่าจะเป็นโซนนี้นะ นี่เห็นไหม ตัวเลขที่ออกมาน้อยกว่าครั้งก่อน กราฟมีโอกาสยกตัวขึ้นไป อันนี้คือคือวันที่ ยี่สิบ นะฮะ วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน ตัวเลขครั้งก่อน ศูนย์จุดสาม ตัวเลขที่ออกมาค่าจริง ศูนย์จุดสาม เหมือนกัน คงตัวนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน ลองไปประเมินดูครับ ยี่สิบเจ็ด November ถ้าประกาศคง ยี่สิบเจ็ด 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 ตรงนี้ ค่าที่ได้มาเหมือนเดิม ไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ มีโอกาสย่อตัวลงมา อันนี้ก็คือจากตัวเลขที่เราประเมินจากสถิติย้อนหลัง อันนี้ก็คือเท่าเดิมนะครับ ส่วนตรงนี้เพิ่มมากขึ้น เพิ่มมากขึ้นหมายถึงว่าเมื่อเดือนเอ่อกันยายนวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ มีประกาศประกาศค่าจริงเนี่ย ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่พอมีการประกาศอีกทีนึงก็คือวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมเนี่ย เอ่อ มีการปรับตัวเลขขึ้นมาจาก ศูนย์จุดหนึ่ง เป็น ศูนย์จุดสอง อันนี้คือการปรับตัวเลข เมื่อมีการปรับตัวเลขนะครับ เขาบอกว่าคาดการณ์ออกมาเนี่ยน่าจะ ศูนย์จุดสาม นะ อันนี้เป็นตัวเลขที่เพิ่มขึ้น ถ้าเป็น ศูนย์จุดสาม จากวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สามสิบเอ็ด ตุลาคม ก็ไปดูครับ ถ้า สามสิบเอ็ด ตุลาคมมีการประกาศที่เพิ่มขึ้น ทองคำจะไปทางไหน สามสิบเอ็ด ตุลาคม จะเห็นได้ว่าถ้ามีการประกาศตัวเลข สามสิบเอ็ด ตุลาคมนะครับกราฟมีการกดตัวลง ตัวเลขที่ออกมาเท่าเดิม หรือตัวเลขที่ออกมามากกว่าครั้งก่อน ส่งผลทำให้มีโอกาสที่จะทำให้กราฟเนี่ย มีการกดตัวลงจากตัวเลขย้อนหลัง เพราะนั้นสถานการณ์ในวันนี้เนี่ย ถ้า ตัวเลขที่ออกมา จากคาดการณ์ครั้งก่อนมันมันมันลงไปที่ ศูนย์จุดหนึ่ง ละ ศูนย์จุดหนึ่ง นี่นี่คือค่าค่าจริงจากครั้งก่อน ต้องดูนะ ค่าจริงจากครั้งก่อน ประเมินสถานการณ์ นะครับว่าเป็น สอง ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ถ้าค่าจริงจากครั้งก่อน ศูนย์จุดหนึ่ง กลายเป็น ศูนย์จุดสอง จริงๆ กราฟก็มีโอกาสลงได้ แต่ถ้าเขาเปลี่ยนตัวเลขจาก ศูนย์จุดหนึ่ง เป็น ศูนย์จุดสอง เหมือนเดิม ศูนย์จุดหนึ่ง เป็น ศูนย์จุดสอง ตามเหตุการณ์เมื่อเดือนเดือนเอ่อ กันยายน ออกมาเป็น ศูนย์จุดสอง ถ้าเป็น ศูนย์จุดสอง แล้วตัวเลขคาดการณ์ออกมาเป็น ศูนย์จุดสอง เหมือนเดิม ก็จะเข้าเหตุการณ์นี้ เหตุการณ์วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน นะครับ ก็มีโอกาสที่จะทำให้กราฟเนี่ยกดตัวลงได้ เพราะนั้นครับ ก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่า ถ้า มีการปรับตัวเลขคาดการณ์เป็น ศูนย์จุดสอง ก็ยังโอเคอยู่ พอพอมันจะเข้าเข้าเหตุการณ์เดียวกันกับเดือนพฤศจิกา แต่ถ้าเกิดว่านะครับตัวเลขคาดการณ์ออกมา บังเอิญลดต่ำกว่าเดิม หรือเท่าเดิมอ่าเท่าเดิมก็ยังโอเคนะครับลดต่ำกว่าเดิมก็คงจะยากนิดนึง แต่ถ้าเกิดว่าเขาปรับมาเป็น ศูนย์จุดสอง แล้วคาดการณ์ออกมา ศูนย์จุดหนึ่ง ไอ้ตัวเนี้ยครับก็มีโอกาสทำให้กราฟอะทองคำมีโอกาสยกตัวขึ้น แต่ประเมินดูคร่าวๆนะครับ Core พี ซี อี ส่วนใหญ่จะทำให้กราฟเนี่ยกดตัวลง ถึงแม้ว่าตัวเลขคาดการณ์ ครั้งก่อนกับค่าจริงออกมาเหมือนเดิมนะครับ ก็หลังจากที่ทองขึ้นไป all time high ในเมื่อวานนะครับ ก็ ลุ้นให้ Core พี ซี อี สามารถที่จะ กดกราฟลงมาให้เราได้นะครับสำหรับใครที่ติดขาเซลล์อยู่นะ ก็ ยังมีข่าวมาช่วยเป็นกำลังใจให้เรานะครับว่ามีมีการมีมีปัจจัยที่น่าลุ้นทำให้กราฟเนี่ยสามารถกดตัวลงได้ กดตัวลงแต่ว่าทองคำก็ยังเป็นเทรนขาขึ้นที่หน้า buy มีโอกาส สูงกว่า แต่แต่ buy นะครับก็ต้องรอย่อก่อนนะครับต้องต้องรอจังหวะในการย่อกราฟลงมาก่อน อันนี้ก็คือ อสถานการณ์ทองคำนะครับกับข่าวของวันนี้กรอบสูงกรอบใหญ่ๆเลยนะครับ กรอบใหญ่ๆเลย ถ้ามีโอกาสขึ้นก็ขึ้นไป สองแปดสองสาม แต่ถ้าเกิดว่าย่อลงมาโซน สองเจ็ดเจ็ดหก สองเจ็ดหกแปด โซนนี้ก็น่าสนใจนะครับที่จะย่อแล้วบายขึ้นไป นะฮะ อันนี้คือทองคำ มาดูคู่สกุลเงินครับ เช้านี้ครับ เจ พี วาย แข็งค่า ออสเตรเลียและนิวซีแลนด์แข็งค่า อันนี้น่ากลัวนะครับ ถ้าออสเตรเลียและนิวซีแลนด์แข็งค่าเนี่ย ยู เอส ดี เนี่ยที่จะมีโอกาสฟื้นตัวขึ้นไป ก็ก็ต้องดูครับว่าว่าเช้านี้ อิทธิพลของออสเตรเลียและนิวซีแลนด์เนี่ยเขาจะแข็งค่ายาวแค่ไหนนะครับ เพราะว่า ไม่แปลกที่ออสเตรเลียและนิวซีแลนด์เขาจะแข็งค่าในช่วงเช้านะครับ เพราะว่ามันเป็นตลาดของเขานะฮะ แล้วก็การประกาศของ ของออสเตรเลียไตรมาส พี พี ไอ นะครับ ไตรมาสสี่เหมือนกันนะครับ ก็ส่งผลทำให้ ถึงตัวเลขจะออกมาแดงเห็นไหมฮะ ถึงตัวเลขจะออกมาเป็นแดง เราเราไม่ได้เป็นสายเทรดหรือวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐานนะครับ ถึงตัวเลขจะออกมาแดงนะครับ แต่วันนี้เช้านี้ออสเตรเลียแข็งค่า เราก็มาประเมินจาก currency strength meter ตัวนี้ครับ ตัว ซี เอส เอ็ม ตัวนี้ก็จะช่วยให้เทรดเดอร์สายเทคนิคเนี่ย ประเมินสถานการณ์ได้นะครับ ว่าตอนนี้ ปัจจัย ข่าวมันส่งผลอะไรกับ currency ณช่วงเวลานี้บ้างนะฮะ ออสเตรเลียและนิวซีแลนด์แข็งค่านะครับ แล้วก็ เมื่อวานนี้นะครับ การกดดันของของออสเตรเลียเนี่ยอ่อนค่ามากเลยนะ ในช่วงเช้าที่เราวิเคราะห์กันนะครับ แต่ตอนนี้เข้ากลับเข้ามาโซน sideway อีกแล้ว นะฮะ หลังจากที่เขาวิ่งเป็นโซน sideway down นะครับ แล้วก็ลงไป down ก็คือเป็นแดงแดงแบบนี้ ตอนนี้มีการยกตัวขึ้นไป ยกตัวขึ้นไปของแต่ละกราฟอยู่ในโซน sideway ซะส่วนใหญ่ นะครับ แต่แรงลงเนี่ยก็ยัง ก็ยังมีอยู่ ถ้ามันเป็นเทรนด์หลักๆ เราก็เราก็เทรดตามเทรนด์หลักๆนะครับ เทรนด์ใหญ่ๆนะฮะ ก็จะมาประเมินจาก เอ็ม เอ หนึ่ง กับ เอ็ม เอ สอง ดูนะครับว่าหลังจาก sideway ไปเรียบร้อยแล้วเขาก็จะเลือกทางนะครับว่าเขาจะเลือกทางไปทางขาขึ้นหรือขาลง อี ยู อาร์ อ่อนค่านะครับ หลังจากที่เราวิเคราะห์ว่า อี ยู อาร์ มีโอกาสที่จะแข็งค่า แต่สถานการณ์ของ อี ซี บี นะครับ คุณลากาศก็ได้มา มาแถลงการเมื่อวานก็ทำให้กดดัน อี ยู อาร์ เนี่ยลงไปในโซน ที่ จากมีแรงขึ้นขึ้นมาตอนนี้นะครับ ก็เข้าเข้าโหมด sideway ซะส่วนใหญ่ แล้วบางตัวก็ลงมาเป็น down แล้วด้วยนะครับ เป็นแดงแล้วด้วย นี่คือกรอบของ อี ยู อาร์ นะฮะ จี บี พี ก็หลังจากที่มีแรงขาขึ้น ในสัปดาห์ก่อนเนี่ย ตุนไว้ มีแรงขาขึ้นตุนไว้ ก็มีผลกระทบบ้าง มีผลกระทบบ้าง แต่แรงหลักๆของ จี บี พี ก็ยังทรง เขาเรียกว่าเป็นทรงย่อตัวนะครับ เป็นทรงย่อตัว รับอิทธิพลจาก อี ซี บี บ้างเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าถึงอย่างไรก็แล้วแต่ ปอนด์เอง ยุโรปเองก็ยังเกี่ยวเนื่องกันอยู่ ก็ยังเกี่ยวเนื่องกันอยู่นะครับ ก็เลยมีส่งผลทำให้ได้รับผลกระทบ นะครับ ได้รับผลกระทบจาก อี ซี บี ที่มีการประกาศเมื่อวานด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งนะครับก็จะเป็นโซนเห็นไหมถึงถึงแม้ว่าเทรนเนี่ยจะเป็นเทรนเข้าเทรน sideway แต่ถ้าเรามาดูโซนของ Fibo Day Fibo Day เห็นไหมก็ยังเป็นโซนขาลง จี บี พี ก็เข้าโหมดโซนขาลงเมื่อวานก็มีโอกาสมีมีมีการกดตัวลงมาค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะครับ หลายๆตัวเนี่ยเข้าโซนขา sell ซะส่วนใหญ่นะครับ ยกเว้นทองคำ ยกเว้นทองคำของเมื่อวาน นะฮะก็ขึ้นไปค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะครับ ก็เชื่อว่าหลายๆท่านก็ติดไม้ sell กันแน่นอนนะครับ อยู่ข้างล่าง เพราะนั้นก็ต้องลุ้นข่าวใน ในเย็นนี้ว่าจะส่งผลทำให้มีการ กดตัวลงไหม <laughs> นะครับ เพราะว่า เป็นเป็นสถานการณ์ที่มีผลกระทบจริงๆ มีความผันผวนเข้ามาแทรกแซงนะครับ หลังจากที่มีการประกาศ ของ อี ซี บี นะครับ คุณลากาศ ยังแถลงการอยู่แนวโน้มทิศทางนะครับของของการ ประเมินสถานการณ์ดอกเบี้ยของธนาคารกลางเขาอะนะครับ ก็มีการแทรกแซง มีการ ทวิตของทาง โดนัลด์ทรัมป์เข้ามา เรื่องของการ เพิ่มลดภาษีนำเข้านะครับ ก็เมื่อเมื่อวานก็มีเข้ามาหลังจากที่กราฟกำลังขึ้นขึ้นอยู่ดีๆนะครับ ก็มีการ ทวิตขึ้นนะครับ มี X ขึ้นไป นะครับว่ายังไม่สรุปแน่นอนนะเกี่ยวกับภาษีนำเข้าของจีนนะครับ แล้วก็ทางเม็กซิโกแล้วก็แคนาดาเนี่ยก็ยังไม่ ยังไม่มีนโยบายการขึ้นภาษีนะอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ทำให้กระชากลงมาวูบหนึ่งเหมือนกันสำหรับขาสาขาเทรดนะครับที่ ที่ติด sell ก็บางคนก็มีโอกาสปิดออเดอร์ในช่วงนั้นไปได้นะครับ แต่ก็ยกตัวขึ้นไปทำให้สูงกว่าเดิมนะครับทำให้สูงกว่าเดิมนะครับ อันนี้คือความผันผวนนะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นเสน่ห์ของการเทรดในตลาดนี้นะครับ แต่ถึงอย่างไรก็แล้วแต่ถ้าท่านดูเทรนเป็นอมองกราฟเป็นนะครับ ถึงแม้ว่าท่านจะใช้เครื่องมือนะครับ เป็นเป็นแบบ auto หรือเป็นแบบ semi-auto เหมือนยูนิคอร์นก็แล้วแต่นะครับ ก็ก็ต้องประเมินสถานการณ์ออกเช่นได้ด้วยเช่นเดียวกัน เพราะนั้นนะครับ ก็มาวิเคราะห์นะครับสถานการณ์ เกี่ยวกับทองคำแล้วก็คู่เงินในแต่ละวันกันกับโค้ชแจ็คกี้นะครับ คลิปนี้ระมัดระวังด้วยนะครับ ปลายเดือนปลายสัปดาห์อย่างที่บอกครับ มีโอกาสเกิดเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา นะฮะคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกันด้วยครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ